ครับผมเพชรดำพลเรือนแพทย์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอเจริญแพทย์
อยู่ที่จังหวัด
ระยองครับ
ก็อยู่ที่เดิมเราเนาะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
ใช่ครับ มียอดเพชรแล้วก็นักมวยที่ค่ายตัวใหญ่
พวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายเชื่อกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
23 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
177ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมากี่กิโลครับ
ประมาณ64ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอคู่ปรับเก่า
ครับผม
เจ้าศักดิ์ชัยน้อยเคยเจอกันมาไฟต์หนึ่ง
ครับ เจอที่สมุยครับ
วันนั้นเป็นไง
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนเข้ามา
ครับ
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
103 133เนี่ยครับ
พอเขาไปแทนใช่ไหมเลยปล่อยน้ำหนักต่อย
ครับผม
แล้วก็มาล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
ต่อยที่ราชดำเนินครับ
รามเนินวันนั้นต่อยกับ
กาก้าครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
ขอพาแพ้คะแนนกาก้าวันนั้นเวทเท่าไหร่
133เนี่ยมั้งสาม
ก็เวทใหญ่ยังอยู่
ครับผม
คือปล่อยต่อยกันเหมือนกันเหรอแต่วันนี้มาต่อยที่เวท133เหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเกิดเช้านี้เข้าเช้าหนักที่ว่ามาเกินหรือมาขาด
อาจจะเกินนิดหน่อย
ประมาณเท่าไหร่
ขีดสองขีด
ก็คือเหมือนมาขยับร่างกายยามเช้าสักนิดนึง
ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็100%ครับ
เต็มร้อยสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาย้ำชัยนะที่ช่อง7เลย
ครับผม ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ3 กิโลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ครับตอนนี้ประมาณ
ประมาณ ร่วมร้อยได้ครับ
เราคนจังหวัด
สระบุรีครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝาก FC ทุกคนนะครับก็ไฟต์นี้จะทำให้เต็มที่ครับฝากเชียร์ด้วยครับ
วันนี้ขอโชคดีนะครับขอบคุณมากครับ